สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าใบหนึ่งนะครับที่ผมเลือกใช้สำหรับออกทริปในญี่ปุ่นในรอบนี้นะครับเป็นญี่ปุ่นของที่จะไปในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นกระเป๋าใบไหนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวแบรนด์ของ lowepro นะครับแล้วก็เป็นใบที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นใบที่ผมจะใช้บ่อยสุดในหลังจากนี้แล้ว
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องมือสองนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน OneShot Camera นะครับใครที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวกระจกกันรอยหรือตัวตั้งไฟนะครับสามารถติดต่อเข้าไปดูร้าน OneShot Camera ได้นะครับใน Shopee
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นใบนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าของแบรนด์ lowepro นะครับที่ผมได้เลือกใช้สำหรับเอามาเที่ยวในต่างประเทศนี้นะครับเหตุผลที่ผมเลือกใช้ใบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือตัวใบใบเนี่ยมันมีน้ำหนักที่กระเป๋านะมันหนักแค่หนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะครับคือโดยปกติแล้วตัวแบรนด์กระเป๋าต่างๆครับมันจะมีน้ำหนักที่เกือบเกือบสองกิโลเลยแล้วมาดูช่องใส่ของกันนะครับคือตัวแรกสุดเนี่ยด้านบนนะครับเขาเป็นซิปแบบเปิดด้านหน้าได้นะครับอันนี้ผมก็ใส่พวกเมาส์พวกตัวแบตเตอรี่มานะครับที่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะมันจำเป็นต้องเอาขึ้นเครื่องนะพวกเนี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถโหลดได้นะครับก็จะมีพวกที่ชาร์จพวกกุญแจนะครับแบตเตอรี่ของตัวกล้องนะครับก็จะอยู่กระเป๋าหน้าแล้วในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกระเป๋าด้านบนต่อ กระเป๋าด้านบนเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้เลยอันนี้ก็เป็นทรงที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่ากระเป๋าด้านบนเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บเลนส์เข้าไปได้นะครับอันนี้คือผมไม่ได้เอาเลนส์ใส่ไว้ตรงนี้นะมันแต่มันสามารถที่จะใส่ได้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับสิ่งที่ผมเอามาเพิ่มด้วยก็จะเป็นในส่วนของตัว MacBook ตัว MacBook ตัวเนี้ยเป็น MacBook แบบขนาด สิบสี่ นิ้วนะก็ใส่เข้ามาในกระเป๋านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนถัดมานะจะเป็นในส่วนของกระเป๋าด้านหน้านะด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัวตรงเนี้ยที่เป็นเก็บกล้องนะครับเวลาเปิดเรารูดแบบนี้ได้เลยนะแบบนี้นะครับอันนี้คือเก็บกล้องเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ามีกล้องอยู่หนึ่งตัวนะเราสามารถที่จะเปิดกล้องใช้ด้านข้างได้เลยนะครับของข้างกระเป๋าเดี๋ยวผมจะปลดล็อกตรงนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนและถ้าเราอยากเปิดแบบสุดเลยนะครับเราเปิดแบบนี้ได้เปิดแบบนี้ได้นะครับเราก็จะเปิดออกมาได้ประมาณนี้ตัวเลนส์ที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็นตัว สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม Mark สอง นะครับแล้วก็ตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม นะผมเอามาแค่นี้เพราะว่าหนึ่งคือตัวน้ำหนักกระเป๋าบวกกับตัวกล้องเนี่ยมันแล้วก็มี MacBook ด้วยเนี่ยมันจะจบอยู่ที่หกกิโลกรัมกว่าๆนะครับของตัวนี้แล้วก็มาดูเรื่องสายสะพายกันสายสะพายด้านหลังนะสามารถติดตัว Capture แบบนี้ได้นะครับสามารถที่จะติดได้แล้วก็ติดได้ง่ายด้วยมีตัวคาดเอวด้วยนะครับตัวนี้มีตัวคาดเอว แล้วก็มีที่คาดอกนะครับ คือที่ผมย้ายมาตัวเนี้ยเพราะว่าหนึ่งคือมันเบามากๆ ตัวเนี้ยเป็นรุ่น บี พี สองห้าศูนย์ เอ ดับเบิลยู สาม นะครับ หน้าตาของกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้เลย เวลาสะพายก็ใบไม่ใหญ่นะครับ ใบเล็กนิดเดียว แล้วเวลาเอาขึ้นเครื่องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับ คือต้องบอกตรงว่าสายการบินต่างๆเนี่ยเขาจะกำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด กิโลกรัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น low cost หรือว่าเป็น full service นะครับ คือหลักๆอ่ะเขาต้องการให้เราอ่ะเอาขึ้นให้มันพอดีกับน้ำหนักนะครับ ถ้าเราเอาขึ้นไม่พอดีเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้ คือเราต้องย้ายของไปใส่กระเป๋าโหลด แล้วก็มีเรื่องต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับ ก็คือหลักๆนะครับตัว Lowepro ใบเนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็อย่างเหตุผลที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือตัวน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยมันรวมกับตัว MacBook รวมกล้องรวมเลนส์แล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ไม่ถึงเจ็ดโลนะ มันจะอยู่ที่ หก กิโลกรัมกว่าๆ มันทำให้เราสามารถที่จะเอาขึ้นเครื่องได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าอย่างผมมีประสบการณ์อย่างไปญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราไปบินในสายการบินที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องน้ำหนัก อย่างพวกพีทแอร์หรือว่าพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะครับ เขาก็จะต้องให้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด กิโลกรัมนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น full service เนี่ยบางสายเขาก็จะมีการชั่งน้ำหนักนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า full service เขาอาจจะมองข้ามนะครับ จริงๆเขามีกำหนดไว้อยู่แล้วล่ะว่าต้อง เจ็ด กิโลหรือ สิบ กิโล แต่บางทีเขาก็เหมือนอะลุ่มอล่วยเขาก็มองข้ามไปชั่งบ้างไม่ชั่งบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราทำให้มันถูกต้องไว้แล้วอ่ะเราก็จะสามารถขึ้นเครื่องได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยจะโดนชั่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองดู เพราะว่าผมเอามารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆดูว่ามันมีช่องใส่ของประมาณนี้ แล้วก็สามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดู ก็ไว้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ